นี่คือนิยายที่ทำลายตัวละครทิ้งและสร้างขึ้นมาใหม่ตลอดเวลา Shade under Rain การเดินทางของฉันณปลายทางแห่งแสง แวะอ่านก่อนได้ใน readawrite และ dekd หมวดนิยายนะครับ จะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่เธอกับแม่วิ่งหนีอะไรมาสักอย่างจากป่า ซึ่งชีวิตคนคนหนึ่งก็อาจจะมีสิ่งดีๆหลงเหลืออยู่บ้างท่ามกลางความเลวร้ายที่คาดเดาไม่ได้ เธอและแม่ได้พบเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่จะช่วยให้เธอทั้งสองผ่านค่ำคืนนี้ไปได้ และผู้คนในบ้านหลังนั้น สิ่งแวดล้อมพวกนั้นก็จะทำให้ชีวิตเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องนี้จะถูกเล่าผ่านมุมมองในโลกแฟนตาซียุคกลางนะครับ จะมีทั้งเวทมนต์ อัศวินในชุดเกราะ บาทหลวง ความเชื่อในเรื่องต่างๆ รวมทั้งการล่าแม่มดอีกด้วย ซึ่งผมชอบ setting ตรงนี้นะ มันผูกโยงเรื่องราวเข้าหากันได้ดีกับหญิงสาวที่โผล่มาจากป่าในตอนกลางคืน หากเราเป็นเพื่อนบ้านในยุคนั้นที่มีความเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ แล้วอยู่ๆมีหญิงสาวกับแม่เดินทางออกมาจากป่าลึกในตอนกลางคืนแล้วมาเคาะประตูเพื่อนบ้าน และบอกว่าขออาศัยนอนหลับสักคืนก่อนได้ไหม แล้วเราจะไว้ใจพวกเขาได้ยังไงกันนะ ซึ่งบ้านหลังนั้นก็ยอมให้ทั้งสองคนพักนะครับ เพราะเขาเชื่อว่าทั้งสองแม่ลูกเป็นคนดี แค่บังเอิญโชคร้ายเฉยๆ และเมื่อวันเวลาผ่านไปสองแม่ลูกได้อายุเพิ่มขึ้น เรียนรู้สังคมและสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น พวกเธอก็ได้พิสูจน์ได้เห็นว่าพวกเธอเป็นแค่คนธรรมดาที่มีทั้งความสุขและความทุกข์ ใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนกับคนอื่นๆในหมู่บ้าน แต่โชคชะตาหรือพรหมลิขิตมักไม่ชอบให้เรามีความสุขอยู่ได้ตลอดไป โลกยุคกลางเลยเหวี่ยงความโหดร้ายที่พร้อมทำลายความสุขในพริบตามาให้ บ้านที่เคยมีมื้ออาหารที่เคยทานวันนี้ไม่มีอีกแล้ว และจะเป็นยังไงถ้าชีวิตที่เคยสงบสุขก่อนหน้านี้ต้องวนกลับมาสร้างใหม่ทุกครั้งกำลังจะสนิทกันกำลังจะรู้จักกันก็ต้องจากลากันอีกละเป็นเราเราจะรู้สึกยังไงนะเมื่อต้องพบเจอกับใครก็ต้องจากกันตลอดไม่ทันได้ล่ำลา ผมชอบที่เรื่องนี้ให้เวลากับตัวละครค่อยๆพาเราไปรู้จักตัวละครทีละตัว แนะนำให้เรามองเห็นความรู้สึกและเป้าหมายในชีวิตของพวกเขา ยิ่งเรารู้จักตัวละครทีละตัวผ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันทำให้เราลุ้นตามและเอาใจช่วย ไม่ว่าตัวละครนั้นปลายทางจะเป็นแบบไหน และที่สำคัญมันทำให้เราเติบโตไปพร้อมกับตัวละคร โลกที่ตัวละครเห็นก็คือตัวเราที่โตขึ้นและออกสำรวจไปพร้อมกัน อย่างแรกที่ผมชอบคือการใช้โลกยุคกลางมันสามารถออกไปในทิศทางไหนก็ได้ ความเชื่อศาสนาเงินทองความร่ำรวยหรือแม้แต่เรื่องอย่างว่า ไม่มีข้อผูกมัดในการเล่าเรื่องเพราะมันคือโลกยุคนั้น อย่างที่สองที่ชอบคือสภาพแวดล้อมท้องฟ้าภูเขาแม่น้ำทุ่งหญ้าหรือแสงแดดที่นิยายไม่ได้มีภาพใช่ไหมครับแต่เรามองเห็นได้จากตัวหนังสือเลย มีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมชอบมากตอนที่ตัวละครออกไปนั่งมองท้องฟ้าที่เมฆค่อยๆไหลเคลื่อนตัวไปท่ามกลางทุ่งหญ้าที่มีแสงแดดทอดมา บางทีชีวิตเราก็ต้องการอะไรแบบนี้แหละ ชีวิตที่เดินช้าๆปล่อยให้วันเวลาไหลผ่านตัวเราไป ชีวิตที่ไม่ต้องทำอะไรแค่นั่งรับลมเฉยๆซึ่งผมชอบตรงนี้มาก มันเป็นคนจริงๆ ผมคิดว่านิยายเรื่องนี้คงเป็นเหมือนชีวิตของพวกเราที่เมื่อวานยังมีความสุขดีอยู่เลย พอรู้สึกตัวอีกทีชีวิตมาอยู่ตรงนี้ที่มีแต่ความทุกข์ได้ยังไงกันนะ แต่เมื่อเช้าของวันพรุ่งนี้มาถึงเรื่องเลวร้ายของเมื่อวานก็ผ่านไปแล้ว ซึ่งหากตัดโลกแฟนตาซีออกไป มันก็คือวันเวลาของชีวิตมนุษย์อย่างเราๆจริงๆครับ